ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง บารมีของจักรพรรดิลูฟี่หมวกฟาง กับตัวตนที่แท้จริงของดรเวก้าพังทั้ง หก คน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง นะครับซึ่งบอกเลยแหละครับว่าเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่สนุกเลย เพราะว่าเป็นการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆ มากมาย แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็ม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เอ็น เอช เค หมวกกันน็อกที่ผ่านมาตรฐานระดับโลกอย่าง เอฟ ไอ เอ็ม ใช้สำหรับการแข่งโดยเฉพาะยังมีนักแข่งระดับโลกสวมใส่หมวกกันน็อก เอ็น เอช เค เพื่อเข้าแข่งขันในรายการ MotoGP เช่นเรมี่การ์ดเนอร์ผู้ที่เป็นแชมป์ โมโต ทู ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยแน่นอนหมวกกันน็อกนั้นถูกออกแบบมาโดยการทดสอบโดยเน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้สวมใส่ พร้อมยังผ่านกระบวนการ Aerodynamic Test เพื่อตอบสนองการใช้งานในการขับขี่ และในปีนี้ยังได้ออกรุ่นใหม่คือ เอ็น เอช เค จี พี Prime โดยมีวัสดุผลิตจาก เอ ดี ที Advanced Thermoplastic มีความแข็งแรงและปลอดภัยสูงในการใช้งานราคาเพียง สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นมาพร้อมของแถม Rainbow Visor และถุงผ้าใส่หมวก เอ็น เอช เค อย่างดี อย่าลืมไปติดต่อที่ทาง เอ็น เอช เค Thailand เพื่อซื้อหมวกกันน็อกคุณภาพดีเพื่อความปลอดภัยของคุณโดยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง ถูกเริ่มต้นขึ้น แฟรงกี้ที่อยู่ต่อหน้าดรเวก้าพังผู้ที่เป็นผู้หญิงถึงกับตื่นเต้นและก็ดีใจเลย อะไรกันนะ เธอบอกว่าเธอน่ะเป็นดรเวก้าพังหรอ ดรเวก้าพังผู้หญิงนะครับจึงพูดออกมาในทันที เธอน่ะเสียงดังดีจริงๆเลยนะ แฟรงกี้ที่ตื่นเต้นยังเก็บอาการความดีใจไม่อยู่เลยนะครับ feel แบบว่าติ่งอะไรแบบเนี้ยที่มาเจอนะครับไอดอลของตนเอง คุณคือดรเวก้าพังจริงๆเหรอเนี่ยผมเนี่ยใช้เวลา สอง ปีกลับไปที่ห้องปฏิบัติการวิจัยของคุณในประเทศบ้านเกิดของคุณอย่างบัลติมอร์มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่ผมพัฒนามาจากคุณ ผมเนี่ยอยากแสดงให้คุณได้เห็นจังเลย ส่วนอุซปนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อยด้วยเช่นกัน นี่คือหุ่นยนต์ยักษ์ในฝันของเรานี่แหละใหญ่กว่าโชกุนแฟรงกี้สิบเท่าเลยมั้งเนี่ยแฮ่ๆฉันได้แต่หวังนะว่าลูฟี่กับชอปเปอร์จะได้เห็นสิ่งที่สุดยอดและโคตรมหัศจรรย์เหมือนที่ฉันเห็นในตอนนี้เลย ส่วนซันจินั้นก็ชื่นชมในความงดงามของดรเวก้าพังเวก้าพังเนี่ยโคตรสวยเลยไง แต่นิโคโรบินที่เห็นดรเวก้าพังกลับไม่เชื่อสายตาตนเอง เดี๋ยวก่อนนะฉันน่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าเวก้าพังน่ะจะเป็นผู้หญิง อีกทั้งท่าทางของเธอและอายุของเธอนั้นมันไม่ตรงกับที่ฉันเคยได้ยินมาเลยนะดรเวก้าพังดรเวก้าพังผู้ที่เป็นผู้หญิงก็เลยตอบในทันที ก็ใช่แน่สิฉันน่ะไม่ใช่ร่างจริงนี่นะฉันน่ะชื่อพังศูนย์สองเวก้าพังลิลิตซึ่งเวก้าพังศูนย์สองนั้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับออกแนวร้ายๆเลย โดยบอกเลยแหละครับว่าพวกฉันเนี่ยเงินใกล้หมดแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยจงส่งเงินของพวกเธอมาซะดีๆ ของมีค่าทั้งหมดเนี่ยเอามาให้หมดซะแล้วจะปล่อยไปทันใดนั่นเองนะครับดรเวก้าพังศูนย์สองนั้นจึงเรียกนะครับเหล่าไซบอร์กทะเลนะครับมาล้อมเรือเทาสั้นซันนี่เอาไว้ ส่วนนามินะครับที่ยังไม่รู้ว่ากำลังเกิดอันตรายนะครับก็เลยพูดในทันที เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้เราอยู่ในกลางทะเลเยือกแข็งนะถ้าคุณจะยกเราขึ้นคุณอาจจะช่วยเราได้เช่นกันแต่ดรเวก้าพังศูนย์สองที่ชื่อว่าลิลิตนั้นก็ยังย้ำคำพูดของตนเองอย่างที่ฉันเนี่ยเคยพูดไปฉันไม่ได้มาเพื่อช่วยคุณเรือที่ผูกลุกเข้าไปในหน้าน้ำเหล่านี้เป็นไปไม่ได้พวกเธอน่ะจะต้องถูกไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยทำลายลงไปให้สิ้นซากทุกอย่างจะจบลงณตรงนี้ทั้งหมดและซึ่งแน่นอนนะครับแทนที่แฟรงกี้จะหวาดกลัวนะครับแต่กลับชื่นชมนะครับในความเจ๋งนะครับสุดยอดอาวุธของดรเวก้าพังใหญ่เลยแต่อยู่ดีๆนะครับก็มีสายนะครับโทรเข้ามานะครับหาดรเวก้าพังศูนย์สองที่ชื่อว่าลิลิตนี่แหละครับซึ่งกำลังด่าลิลิตเลยด้วยด่าลิลิตไม่ยั้งเลยนะครับบอกว่าเธอเนี่ยกำลังปล้นคนอื่นอีกแล้วใช่ไหมเธอน่ะไม่มีศักดิ์ศรีของการเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยหรือไงดูในตอนนี้ลิลิตนะครับหรือดรเวก้าพังศูนย์สองนะครับก็เลยด่านะครับปลายสายที่โทรมานี่ชากะเธอน่ะหุบปากไปได้แล้วเราจะเอาเกียรติและศักดิ์ศรีที่ไหนเนี่ยมาแลกกับทุนวิจัยได้หรือไงซึ่งก็เป็นการเฉลยไปในตัวแหละครับว่าคนที่โทรหานะครับดรเวก้าพังศูนย์สองนะครับก็คือดรเวก้าพังศูนย์หนึ่งนะครับโดยจะมีชื่อว่าชากะซึ่งแปลว่าพระพุทธเจ้าโดยชากะก็พูดเลยแหละครับว่านี่ลิลิตเธอป้าหรือไงพวกที่เธอเจออยู่น่ะก็คือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางพวกนี้เนี่ยเพิ่งได้เป็นสี่จักรพรรดิไม่นานมานี้เลยและนักดาบคนนั้นเนี่ยโรโรโนอาโซโลผู้ที่มีค่าหัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านเบรีที่ดูสงบนั้นไงล่ะเพราะเขาเนี่ยสามารถจัดการเธอได้ในระยะนั้นในช่วงพริบตาส่วนอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนั้นน่ะก็คือนิโคโรบินเด็กปีศาจยังไงล่ะลิลิตหรือดรเวก้าพังศูนย์สองนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็มีสีหน้าที่ตกใจหรือว่าไอ้พวกปัญญาอ่อนตรงนั้นน่ะมันคือตัวล่อเหรอตัวล่อเนี่ยที่หมายถึงเนี่ยก็คือซันจิกับแฟรงกี้เนี่ยหน้าตาดู love love นะครับในตัวของดรเวก้าพังสุดๆเลยจึงทำให้ดรเวก้าพังนะครับเข้าใจผิดนะครับคิดว่าแฟรงกี้กับซันจิเนี่ยก็คือเป็นตัวล่อนะครับให้โซโลกับโรบินนั้นจัดการเธอซึ่งในตอนท้ายโซโลก็เลยพูดเลยแหละครับว่านี่เวก้าพังฉันต้องการให้แกน่ะทำตามคำขอของฉันได้ไหมล่ะซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากนั้นพวกของโซโลนั้นเนี่ยก็กำลังถูกพาไปหานะครับใครบางคนณสถานที่หนึ่งเหตุการณ์นะครับจึงถูกตัดไปที่ลูฟี่โดยลูฟี่นั้นกำลังพูดกับจิวเวลรี่บอนนี่นี่เธอน่ะมีเหตุผลอะไรกันทำไมถึงมาที่นี่โดยจิวเวลรี่บอนนี่เธอก็พูดอธิบายแหละครับว่าเธอน่ะเคยมาที่นี่ในสมัยเด็กๆโดยในตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเพียงแค่ห้องทดลองธรรมดาเท่านั้นโดยบอนนี่ก็บอกเลยแหละว่าพ่อของเธอนั้นน่ะถูกเวก้าพังทำให้เป็นไซบอร์กซึ่งบอนนี่ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใครนะครับแต่ก็จะมีรูปของคูมะโชว์ด้านหลังนะครับซึ่งก็เป็นการยืนยันแหละครับว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นเป็นลูกสาวของคูมะเมื่อลูฟี่ได้ยินว่าพ่อของบอนนี่เป็นไซบอร์กนะครับกลับชื่นชมโอ้ยพ่อเธอกลายเป็นไซบอร์กเหรอเท่ากับว่าก็เจ๋งไปเลยดิแต่บอนนี่นั้นกลับพูดจานะครับปฏิเสธกลับไปเจ๋งเจิงอะไรล่ะตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยแทบไม่เป็นมนุษย์แล้วสติสัมปชัญญะต่างๆของเขาเนี่ยแทบไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำเขาเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาไม่มีอะไรมากไปกว่าการดำเนินชีวิตด้วยการเป็นอาวุธจินเบนะครับก็เลยพูดเสริมขึ้นมาดูจากคำพูดของเธอเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยสินะจิวเวลรี่บอนนี่ก็เลยบอกเลยแหละว่าใช่แน่สิฉันจะไม่ยกโทษให้กับเขาเป็นอันขาดลูฟี่เห็นแบบนั้นนะครับก็เลยขอโทษจิวเวลรี่บอนนี่นี่ฉันขอโทษนะบ็อกกี้บอนนี่ก็เลยตอบกลับไปฉันชื่อบอนนี่เว้ยบอนนี่นะนะและทันใดนั้นเองพวกของลูฟี่นั้นนะครับก็มาถึงที่หมายในที่สุดเราก็มาสู่เหนือผิวน้ำแล้วสินะ และในตอนนั้นจิวเวลรี่บอนนี่ก็บอกเลยแหละว่าเธอนั้นเนี่ยได้พบนะครับกับซาโบด้วยที่แมรี่จัวและบอกว่าซาโบนั้นไม่เป็นอะไรหรอกในตอนนี้แต่ทางลูฟี่ในตอนนี้นะครับกำลังตื่นเต้นนะครับกับหุ่นยนต์ยักษ์มากมายที่บินอยู่รอบๆตัวเขาโดยลูฟี่นะครับที่เห็นหุ่นยนต์ยักษ์นะครับที่คล้ายกับสัตว์ประหลาดนะครับเขานั้นตื่นเต้นเขานั้นรีบพุ่งไปเพื่อที่จะต้องการนะครับไปขี่มันฉันจะพุ่งไปแล้วนะลูฟี่พุ่งไปด้วยความเร็วนะครับแต่ว่าเขานั้นดันถูกนะครับหุ่นยนต์ยักษ์นั้นกินเข้าไปแต่ปรากฏว่านะครับเขานั้นก็งงว่าเขาน่ะน่าจะถูกกินไปแล้วแต่ทำไมกันยังสามารถรอดชีวิตมาได้และทันใดนั้นเองพวกเขานั้นก็ได้พบกับอาหารนะครับใหญ่มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับคุกกี้ผลไม้เค้กอะไรต่างๆพวกเขานั้นพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อจะกินของหวานอร่อยๆพวกนี้เดี๋ยวก่อนพวกนายน่ะไม่มีทางที่อาหารที่มันเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยจะถูกวางไว้ที่โล่งโจ้งขนาดนี้อาจจะเป็นกับดักบางอย่างก็เป็นไปได้ซึ่งปรากฏว่าลูฟี่นะครับที่กำลังพุ่งไปกินนะครับกลับพุ่งไปนะครับทะลุอาหารทั้งหมดเลยซึ่งก็เป็นการเฉลยไปในตัวแหละครับว่าอาหารทั้งหมดที่เห็นนั้นเป็นภาพโฮโลแกรมนะครับจึงทำให้ลูฟี่นั้นโกรธสุดๆเลยที่เขาเห็นอาหารอยู่ตรงหน้าแต่ไม่สามารถจะกินได้จึงทำให้ในตอนนี้นะครับพวกของลูฟี่นะครับบอนนี่หรือใครก็แล้วแต่ต่างระวังตัวสุดๆเลยเพราะพวกเขารู้แล้วแหละครับว่าตอนนี้ทั้งเกาะเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นน่าจะเป็นของปลอมก็เป็นไปได้และในตอนนี้นะครับก็เป็นการปรากฏตัวขึ้นของดรเวก้าพังศูนย์หกนะครับโดยเธอก็อธิบายในทันทีที่นี่เนี่ยก็คือประเทศทางใต้ถึงแม้ว่าตามเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเป็นเกาะฤดูหนาวแต่ฉันได้คิดค้นสามารถสร้างควบคุมอุณหภูมิต่างๆได้อิสระจึงทำให้ในนี้เนี่ยไม่หนาวอย่างพวกนายคิดยังไงล่ะแต่ลูฟี่นะครับที่กำลังโกรธสุดๆนะครับกับอาหารที่ไม่สามารถกินไปได้นะครับจึงทำการต่อยนะครับที่ดรเวก้าพังศูนย์หกในทันทีแต่สิ่งที่ไม่น่าเหลือเชื่อมันมากกว่านะครับเมื่อดรเวก้าพังศูนย์หกนั้นใช้ถุงมือของตนเองนะครับที่ดูทรงพลังสุดๆเลยสามารถต่อยลูฟี่กระเด็นไปนะครับหัวไปกระแทกกับเครื่องกดของกินจึงทำให้ในตอนนี้นะครับของกินต่างๆมากมายหล่นลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นสตงสเต็กแฮมเบอร์เกอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่น่าแดกสุดๆเลยสามารถหล่นลงมานะครับซึ่งพังศูนย์หกนั้นก็อธิบายแหละครับว่าตราบใดที่มีส่วนผสมก็สามารถเสิร์ฟอาหารได้ห้าร้อยชนิดภายในหนึ่งนาทียังไงล่ะเป็นหมดความสามารถที่ทำด้วยส่วนผสมที่เกินส่วนไปหน่อยโดยในตอนนี้นะครับด้วยคุณสมบัติต่างๆมากมายของพังศูนย์หกนะครับที่ดูเก่งเหลือเกินจินเบก็เลยถามแหละครับว่าเธอน่ะเป็นใครกันพังศูนย์หกจึงอธิบายแหละครับว่าฉันน่ะคือส่วนหนึ่งของดรเวก้าพังยังไงล่ะเล่นเอาทุกคนนั้นถึงกับตกใจเลยนะครับที่เห็นดรเวก้าพังต่อหน้าพวกเขาเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับณโลกใหม่ที่กลางทะเลตอนนี้เรือของรัฐบาลโลกลำหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะเอ็กเฮดซึ่งจะเป็นเรือของ ซี พี ศูนย์ นะครับซึ่งจะปรากฏสามคนไม่ว่าจะเป็นล็อบลุจิคาคุสตุซี่ซึ่งพวกเขาได้รับมอบหมายให้ฆ่าดรเวก้าพังลุจิก็สงสัยนะครับว่าทำไมต้องไปฆ่าคนที่มีประโยชน์ขนาดนั้นด้วย โดยคาคุก็อธิบายแหละครับว่าดรเวก้าพังนะถูกแบ่งออกเป็น หก คนด้วยกัน เพราะงานของเขาเยอะมากๆ คนที่ทำงานมีไม่พอดังนั้นถือได้ว่า หก คนนี้เป็นเวก้าพังร่างจริงเลยละกัน พวกเรานั้นต้องกำจัดพวกมันให้หมดเลย โดยจะมีการอธิบายแหละครับว่า ศูนย์หนึ่ง คือชากะที่แปลว่าเที่ยงธรรม คนที่สองลิลิธที่แปลว่าชั่วร้าย คนที่สามชื่อว่าเอดิสันที่แปลว่าช่างคิด คนที่สี่ที่ชื่อว่าพีทาโกรัสที่แปลว่าเจ้าปัญญา คนที่ห้าที่ชื่อว่าแอตลาสที่แปลว่ารุนแรง ส่วนคนที่หกนั้นชื่อว่ายอร์กที่แปลว่าโลภ ซึ่งในตอนนี้เองเราจะเห็นเหล่า ซี พี ศูนย์ ทั้ง สาม คนนะครับมาพร้อมกับเซราฟิมของดรเวก้าพังที่มีหน้าตาแบบเดียวกับคูมะเลยนะครับที่มาด้วยแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสอง นะครับก็ปรับปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงหรือเนื้อเรื่องต่างๆ คือมีคนทักมาว่าพี่ครับทำไมเสียงมันดังมันเบาอาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกผมไม่รู้นะเป็นเพราะว่าอะไร แต่จะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยมีสองจอใช่ไหมเวลาผมทำเนี่ยผมก็จะหันไปจอซ้ายบ้างจอขวาบ้าง มันก็เลยทำให้ปากไม่เข้าไมค์นะครับคลิปนี้ผมก็เลยพยายามเอาปากในจอกับไมค์ไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวเหล่สายตาเอานะครับในการอ่านนะครับอ่ะก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะสำหรับคลิปนี้ คือถ้าเป็นคลิปปกติคลิปพูดคุยเนี่ยผมไม่ได้แบบว่าต้องมาอ่านอะไรนะก็พูดมาได้เลยนะครับก็เลยเสียงไม่มีปัญหา แต่พอคลิปแบบเนี้ยผมก็แปลตรงมาเลยก็คืออ่านอังกฤษมาแล้วก็แปลไทยให้ทุกคนมันก็ต้องมีเหล่ในการมองนะครับไม่อย่างนั้นไม่อ่านเลยมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมก็เลยหวังว่าทุกท่านนั้นจะเข้าใจนะครับก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขทุกคนเลยละกันและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ